คุณผู้ชมมาต่อกันที่เรื่องนี้นะคะนายกสมาคมประมงชายฝั่งปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชเข้าแจ้งความค่ะหลังจากถูกคนร้ายบุกลักทรัพย์ที่ศูนย์เรียนรู้อาชีพประมงแล้วก็ธนาคารสัตว์น้ำคาดเป็นฝีมือของวัยรุ่นในท้องที่ค่ะ ตำรวจพิสูจน์หลักฐานพร้อมพนักงานสอบสวนสภ.ปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชไปตรวจสอบบริเวณใต้ถุนอาคารเรียนของโรงเรียนบ้านท้องกงกลางหมู่ที่ 4 ตำบลปากพนังฝั่งตะวันตกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งถูกดัดแปลงมาใช้เป็นศูนย์เรียนรู้อาชีพประมงและธนาคารสัตว์นะคะโดยทำรั้วเหล็กแล้วก็ประตูรั้วเหล็กอย่างแน่นหนาถูกคนร้ายงัดประตูรั้วเหล็กค่ะเข้าไปโจรกรรมทรัพย์สินไปหลายรายการเลย ประกอบด้วยปั๊มออกซิเจน 2 ชุดหม้อแบตเตอรี่ขนาด 12 โวลต์ 1 ลูกแม่พันธุ์กุ้งแม่น้ำนะคะปูดำปูม้าแล้วก็กั้งหายไปทั้งหมดเลยแล้วก็ยังมีถังเพาะฟักด้วยที่ใช้สำหรับใส่ตัวอ่อนสัตว์น้ำอีกจำนวนมาก ในที่เกิดเหตุพบคนร้ายทิ้งซากก้ามปูค่ะก็มีทั้งซากกั้งเอาไว้ให้ดูต่างหน้ารวมมูลค่าความเสียหายค่ะคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ 30,000 บาท ทางฝากฝั่งของนายกสมาคมประมงชายฝั่งปากพนังหลังจากในพื้นที่นะคะประสบพายุปาบึกค่ะเมื่อต้นปี 2562 ทางสมาคมประมงชายฝั่งปากพนังได้รับงบประมาณสนับสนุนเป็นเงิน 1,100,000 บาทก็นำมาแบ่งแยกดำเนินการในหลายโครงการโดยเฉพาะจัดตั้งธนาคารสัตว์น้ำขึ้นมาทำการศึกษาวิจัยการเพาะพันธุ์สัตว์น้ำก็มีตั้งแต่กุ้งกั้งปูดำปูม้าโดยเฉพาะกุ้งแม่น้ำได้ผลชัดเจนค่ะสามารถผลิตลูกกุ้งแม่น้ำแล้วก็นำไปปล่อยตามแหล่งธรรมชาติโดยไม่คิดมูลค่า โดยตั้งแต่เริ่มโครงการมาจนถึงปัจจุบันนำลูกกุ้งแม่น้ำไปปล่อยตามแหล่งธรรมชาติแล้วประมาณ 5-6 ล้านตัวเพื่อเพิ่มจำนวนกุ้งแม่น้ำตามธรรมชาติให้มีจำนวนมากขึ้นเป็นแหล่งอาหารแล้วก็ประกอบอาชีพของประชาชนต่อไปด้วยนะคะซึ่งการที่คนร้ายบุกเข้ามางัดแล้วก็แงะโจรกรรมทรัพย์สินของส่วนรวมในครั้งนี้เป็นการกระทำที่ย่ำยีหัวใจแล้วก็เป็นการกระทำที่ย่ำยีความรู้สึกของชาวประมงเป็นอย่างมากจึงอยากจะวิงวอนให้เจ้าที่ตำรวจค่ะให้ช่วยเร่งสอบสวนสืบสวนติดตามทรัพย์สินกลับคืนมาให้กับทางสมาคมประมงชายฝั่งปากพนังด้วย เบื้องต้นนะคะคาดการว่าคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มเสพยาเสพติดในพื้นที่หรือว่ากลุ่มที่ไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งนะคะเข้ามาก่อเหตุ
อืม